ยคันไอ้เบาจังสันอดกันต่อบ่เป็นหยัง ขังไว้ในหัวใจให้ใส่น้องพ้องเนื้อ คิดผลเสียกับผลใด พันเสียออกไปส่วนผลใดบ่มีแน่ ความหลังของเท่าแม่เขียดเอียงสั่งกระดอกบ่เคยขอบ่สอไผ เท่าแม่เก็บเงียบไว้ คงสิเป็นเรื่องหายใส่บนตุ่มตอมจังบ่ยอมลงลอยเพราะยายสาคาแขน มือนี้วางแผนไว้แม้จังใดก็ต้องไปอยากถามขอพ่อหูหอม แม่บุญกองปากประจอมมีแค่ยัง สร้างแม่คอย หัวใจห้อย ห่วงบ่เศร้าละนาง โอ้ย น้อพี่เอ๋ย
เอ่ยว่าอีแม่แล้วบ่ได้สร้างแต่แต่เรื่องขี้ทูดกูทางนี่ดอกมันต้องมีแนวอย่างอื่นแน่นอนเลย
แม่ละเอื้อย ผมก็คิดว่ามันต้องมีหลายกว่านั้นนะวะ
แต่ว่าบุญนะอันเรื่องว่าฮักว่ามักผู้ใดน่ะอย่าสลุดปากบ่สู่อีแม่ฟังเด้
ครับ โอ้ยไปสิไปกล้าเว้าเนาะ เว้าหยอกซื่อๆนี่ล่ะ
เออบ่หยอกนั่นล่ะข้อขาดทั้งพี่ทั้งน้องเด้
อันเรื่อย
ฮะ
ผมว่าผมสิเอางัวไปลามอยู่ทุ่งไห้ทุ่งหน้าเฮาไปเด้อมื้อนี้เด้อ
เอางัวไปเลี้ยงเบิ่งดีๆเด้อล่ะเด้ออย่าให้เขาหัวเขาสวนผู้อื่นเด้เป็นเรื่องเป็นความแน่เนี่ย
ครับ ครับบ่ครับ
นั่นละเรื่องนี้ก็ระวังให้ดีๆเมื่อวานนี้กูเห็นมันมึนทะเลง่ว
เป็นยังล่ะ
มันไปหัดไก่เขาหนิ
งัวบ้านไหนไปหัดไก่เดี๋ยวโอ้ยบ่เป็นไร
เอาง่วอีแดงเขาแล้วมันดื้อขึ้นจิตายนี่เบิ่งมันเห็นมันกลุ่มเบิ่งง่วน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องทรงเขาทรงน้ำพี่เอสิจัดการดอกลา
บ้าติ อืมนี่ยังนี่
อืมอันเพิ่นฝากมาประกาศเด้อ รถทะเบียน ลอลิงต่อเต่า หนึ่งห้าสี่เก้านิสสันสีแดงให้ไปเลื่อนรถเด้อจอดอยู่ตลาดรถผู้ใดรถทะเบียนลอลิงต่อเต่าหนึ่งห้าสี่เก้านิสสันสีแดงนะครับรถผู้ใดก็ไปเลื่อนเอาเด้อ
ผู้หญิง
ผู้ใดไม่รู้คันสีแดงก็ไปห้องกันอยู่รถพุ่นละ
ป้าเฮาได้เวลาแล้ว